ทนดูคันนี้เจ๋งมากเลย โฟกนะครับผม Nissan 200ครับผมทุกคนดู สวยมาก ดูดิ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยเนี่ย โอ้โห เครื่อง SR ป่ะพี่
นี่นะฝาดำ
SR ฝาดำด้วย
เทอร์โบ มีชด
โอ้สุดยอดเลยทุกคน
เราไปโดนไอ้ กลางผ่าพีดีที่บ้าน
ต้นไม้โน่นลงมา ปลายไม้โน่นโดดลงน้ำถึงพื้นดินเลยกึก
ทุกคนเราได้มีโอกาสได้มาจังนะผมทุกคน
ไม่ร้อนหรอพี่ แม่ นั่นเหรอ
เดี๋ยววันนี้เราได้มีโอกาสเดินมาข้างนอกเรามาดูเดี๋ยววันนี้เราพามาดูรถข้างนอกกันนะผมทุกคน นี่ทุกคนเราได้มาจังของอีกคนนึงอีกบริษัทหนึ่งนะผมทุกคนนี่เราพามาดูรถนี่ทุกคนดู รถจังของเขาเยอะมากเลยจังที่นี่ ขึ้น โอ้โหทุกคนนี่รถอะไรอ่ะ พี่
รู้ว่าปี200ทุกอย่าง ถามน้อย
ทนดูดิ โอ้ยคนดู สวยมากเลยอ่ะทุกคน โอ้ย จังคนแขกนะผมทุกคนนี่จะเป็นคนแขกทำตู้นะผมทุกคน เนี่ยจังของคนแขกทำตู้เราได้เดินเข้ามาดูนะผมทุกคน MRS ทุกคนดูดิMRS ครับผมทุกคนไม่ธรรมดา MR2 พูดผิด ทุกคน MR2 โหทุกคนจังของเขามีแต่รถเทพเลยทุกคน โหนี่รถอะไรวะ ผมไม่รู้จักชื่อผมทุกคนครับบางคันที่ผมรู้จักชื่อผมก็จะพูดได้นะ ทุกคนมีแต่รถเทพเลยอ่ะ นี่รถอะไรวะเนี่ย โหคันนี้โคตรสวยทุกคน ท่อสองข้างด้วย โหอันนี้พีอูด อันนี้จะเป็นพีอูดนะทุกคน เฮียรถนี้โคตรเจ๋งนะทุกคน ทนดูคันนี้เจ๋งมากเลย โฟกนะครับผม ทุกคนดูดิโฟก โหเราได้มาที่จังคน
จะอ้อมไปไหนไม่ได้
อันนี้เขาเรียกว่าจังแขกเหรอพี่น้อยเรียกว่าจังแขกเหรอ โอ้สุดยอดเลย
เห็น200ยัง
อันนั้นเขาเรียกว่ารถอะไรนะ
200
ไอ้นิสสันเหรอพี่
ไอ้บ้านเรามัน200อันนี้มัน180
อ๋อ อันนี้มันอะไรนะ Nissan 200XX เหรอพี่ โหทุกคนดูนิสสัน อะไรนะพี่
200
Nissan 200ครับผมทุกคนดู
ดูแล้วดูแล้ว
สวยมาก
ดูแล้ว
ดูดิ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยเนี่ย โหเดิมๆหรือเปล่า
เดิม
สวย
อีสวย
180 SX
ญี่ปุ่นจะเป็น180
ดูล้อดูล้อเลยเด็กไกลตัววัน
อ๋อ
ดูเครื่องดูเครื่อง
โหไม่ธรรมดาเลย
ขายนะ
โอ้โห เครื่อง SR ป่ะพี่
นี่นะฝาดำ
SR ฝาดำด้วย
เทอร์โบ มีโช้คแถมด้วยนะ หัวโช้ค
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย คือบ้านเราหาดูยากมากเลยนะ
นั่นน้อย
โอ้สุดยอดเลยทุกคน โหทุกคน บ้านเราหาดูได้ยากมากครับผมทุกคนเนี่ยมีโอกาสเราได้มาถ่ายเราก็รีบถ่ายให้ทุกคนได้เห็นกันนะผมทุกคนจะได้เห็นว่าประเทศเขามีรถแบบว่าคลาสสิกเยอะมากก็รถยุค 90 เยอะมากเลยนะผมทุกคน แต่ผมอะบางทีผมไม่รู้ไงว่ารถยังรถไหนเป็นรุ่นไหนบ้างผมไม่ใช่รถไหนเป็นรุ่นไหนบ้างผมก็เลยไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกทุกคนกลัวผมจะพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทุกคนผมก็พูดได้อันไหนเท่าที่ผมรู้นะผมทุกคนเนี่ยผมก็จะสามารถบอกทุกคนได้ว่า รุ่นอะไรบ้างเท่าที่ผมรู้นะ โหทุกคนรถเล็กเยอะมาก โหย อันนี้จังจะเป็นจังของคนแขกนะผมทุกคนคนแขกเขาก็ทำตู้เหมือน กับเรานะผมทุกคนเนี่ยผมพาทุกคนมาดูนะ ทุกคนผมจะบอกทุกคนให้ว่าสิ่งรอบข้างที่อยู่ข้างๆผมนี่เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือว่าเป็นเงินหมดเลยนะ โอ้โหคันนี้สวยอะซูซูกิ คือว่ามียันแมคโครเลยอะทุกคนดูดิ แมคโครก็มีอะ พี่นี่มันเป็น BM ตัวไหนพี่
B36
B36 โอ้โหเปิดประทุน เล็กๆสวยมากเลยอะ
มันเปิดประทุนได้เลยตัวนี้
หกสูบ
เครื่องโน้ตคู่
หกสูบวะพี่
จัดได้ไหม
ฮะ สุดยอดเลยอะ
กระเป๋านี่สวยเว้ย
เฮ้ยสวยพี่สวยสวย
น่าใช้นะ ใช้บ้านเรา
ใช่ แต่บ้านเรามันมีแต่เคลลี่มันเป็นเคลลี่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเรากันด้วยนะผมทุกคนวันนี้เรามาที่จังแขกนะพี่น้อยกับพี่เต้ได้พามาดูของดีๆทั้งนั้นเลย
เขาสวยนะ
ใช่พี่สวยนี่สวยมากเลย
มีต้นหน้า
โอเคครับผมทุกคนยังไงก็ประมาณนี้ครับผมผมลาไปก่อนครับผมทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราก็ด้วยครับผมทุกคนยังไงก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนก็ด้วย ผมลาไปก่อนนะครับผมทุกคน
3 เดือน
ที่หาแล้ว มันจะมาเมื่อไหร่ กับ3 เดือนเหมือนกันเหรอ